หลังจากเห็นเขาเคลื่อนไหวนักเรียนก็เงียบไปทีละคนและคิวก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยครูเช่นนี้นักเรียนทุกคนกดดันอย่างมาก ทาง WU ลิงกระพริบตาตอนนี้เขากำลังดูเกมอย่างจริงจังเมื่อ WU จังคองแทงดาบของเขาซี่ซี่เริ่มหลบอย่างไรก็ตามการหลบของซี่ซี่ทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นแมลงวันที่ติดอยู่บนใยแมงมุมไม่ว่าพวกเขาต่อสู้กันหนักแค่ไหนก็หนีไม่พ้นเว็บใหญ่แห่งนี้ มันเป็นเพียงดาบธรรมดาธรรมดาที่ไม่ปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขานับประสาการใช้ทักษะจิตวิญญาณของเขาเพียงอย่างเดียวแต่ซี่ซี่ที่ถูกระงับไม่มีโอกาสแม้แต่น้อยนี่มันการเพาะปลูกอะไรกันแน่ คอรูมีพลังมากเกินไปทาง WU ลิงก็มีความเคารพต่อพระเจ้าชายเลนเกาในใจของเขามากขึ้นเล็กน้อยในช่วงเวลาแห่งความคารวะเขาได้ดึงกล้องวิญญาณนำทางเข้าไปในวงแหวนเงินหนักอย่างเงียบๆนี่เป็นครั้งแรกที่เขาสัญญาว่าจะทำบางสิ่งเพื่อพี่สาวหลิวโยซินอย่างไรก็ตามเขาพร้อมที่จะทำในครั้งนี้ ซี่ซี่ปาดเหงื่อของเขาและยืนอยู่ที่นั่นด้วยใบหน้าที่ครุ่นคิดนึกถึงการกดขี่ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในตอนนี้ ดาบของ WU ชังไม่ได้ไร้จุดหมายเมื่อเผชิญกับแรงกดดันดูเหมือนว่าเขาจะจับอะไรบางอย่างได้ความรู้สึกของเขาคล้ายกับของทาง WU ลิน WU จังคองดูเหมือนจะมีดาบเพียงเล่มเดียวแต่ฉีฉีปิดกั้นเส้นทางหลบหนีทั้งหมดของเขาและการเกาะติดกับเขาทำให้เขาไม่มีโอกาสหลบหนีเลยในกรณีนี้จะทำอย่างไรถ้าอยากจะรีบออกไป อีกสักครู่เตรียมตัวให้พร้อมซี่ซี่เงยหน้าขึ้นอีกครั้งและมองไปที่ทาง WU ลินซึ่งถือค้อนสองตัวทาง WU ลินก็มองเขาเช่นกัน ท้ายที่สุดนี่จะเป็นนัดที่3ของพวกเขาสองครั้งแรกผลลัพธ์ของซี่ซี่นั้นน่าสังเวชมากและเขาก็อิจฉาทาง WU ลินเล็กน้อยเขายังคงจำแสงสีทองวาบวาบได้อย่างชัดเจนและคราวนี้เขาตัดสินใจที่จะระมัดระวังเป็นพิเศษ เริ่มด้วยคำสั่งของ WU จังคองการต่อสู้กันตัวต่อตัวในชั้นที่ 5 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้เริ่มต้นขึ้น ซี่ซี่ปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาและกริชมังกรแสงก็ฉายลงบนฝ่ามือของเขาแต่เขาไม่ได้รีบไปที่ทาง WU ลินแต่หันไปด้านข้าง ทาง WU ลินก็ปล่อยหญ้าสีเงินสีฟ้าออกมาทันทีเช่นเดียวกับที่เขาเผชิญหน้ากับลี่ชูชุยก่อนหน้านี้หญ้าสีเงินสีฟ้าพันอยู่ข้างหน้าเขาอย่างแน่นหนาราวกับตาข่ายขนาดใหญ่รอให้ซี่ซี่โยนตัวเองเข้าไปในตาข่าย หัวใจของซี่ซี่ขยับดาบของ WU จังคองเมื่อครู่นี้ไม่ใช่ตาข่ายที่มองไม่เห็นใช่ไหมครูคนนี้กำลังบอกวิธีทำลาย Blue Silver Net ของทาง WU ลินหรือไม่ คุณไม่รู้หรอกว่าหญ้าสีน้ำเงินของผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งผิดปกติแอลมันไม่ง่ายเลยที่จะทะลุ ครั้งแรกที่เขาเล่นกับทาง WU ลินเขาพ่ายแพ้เพราะเขาประเมินความแข็งแกร่งของ Blue Silver Grass ผิดเป็นผลให้ทาง WU ลินถูกส่งไปพร้อมกับหมัด ตอนนี้ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ใช้กำปั้นแต่เป็นค้อนจะตีหน้าแตกเมื่อมองไปที่ค้อนเหล็กทังสเตนสีดำและสว่างซี่ซี่ก็รู้สึกว่าไม่สามารถดีกว่านี้ได้ ทาง WU ลิงไม่รีบร้อนและรออย่างเงียบๆเพื่อให้ซี่ซี่ดำเนินการเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆตามซี่ซี่อันที่จริงเขารู้อยู่ในใจว่าซี่ซี่และลี่ชูชุยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงด้วยพลังวิญญาณของซี่ซี่หากถูกกลืนกินเช่นนี้คนแรกที่ไม่สามารถรักษาไว้ได้น่าจะเป็นตัวเขาเอง อย่างไรก็ตามทาง WU ลิงไม่ได้รีบร้อนเลยและเขาก็ตั้งตารอที่จะได้เห็นเกล็ดสีทองที่เขาเคยปรากฏตัวภายใต้การโจมตีของซี่ซี่ ซี่ซี่ยังคงเคลื่อนไหวหลังจากสามวงรอบทาง WU ลินเขาก็กระโดดออกมาเหมือนสายฟ้าหญ้าสีเงินสีฟ้าที่ด้านหน้าของทาง WU ลินเปิดออกทันทีปิดกั้นเส้นทางการโจมตีที่เป็นไปได้ทั้งหมดสำหรับเขา กรีดมังกรเบาเหวี่ยงออกไปและฟันแสงก็พุ่งออกมา แย่จังแสงดาบตกลงมาบนหญ้าสีเงินสีน้ำเงินแอลมันก็กลายเป็นรัศมีและสลายไปในทันทีและระลอกคลื่นสีน้ำเงินจางๆระลอกบนหญ้าสีเงินสีน้ำเงินเบนความสนใจไปเล็กน้อยแต่พลังวิญญาณในร่างกายของทาง WU ลิงก็หายไปเช่นกัน WU จางคองเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยความหมายขององค์การระเบิดของซี่ซี่คือการให้ครูเห็นว่าหญ้าสีฟ้าเงินของทาง WU ลิงนั้นผิดปกติ การโจมตีหนึ่งครั้งไม่ได้ผลและเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วดึงระยะห่างอีกครั้ง ทาง WU ลิงไม่ได้ควบคุม Blue Silver Grass เพื่อไล่ตามเขาความเร็วของซี่ซี่เร็วเกินไปและทักษะการหลบหลีกของเขาก็น่าทึ่งเมื่อเขาได้รับโอกาสผู้ชายคนนี้อาจจะมาหาเขาในทันที ซี่ซี่ดูเหมือนจะอดทนอย่างน่าประหลาดใจในครั้งนี้วนเวียนอยู่รอบๆทาง WU ลิงเพื่อมองหาโอกาสพลังวิญญาณระดับที่ 18 ทำให้เขามีเวลาเหลือเฟือ บางครั้งการโจมตี Blue Silver Grass ของทาง WU ลิงจะเป็นการล่าถอยในนัดเดียว รอยยิ้มปรากฏขึ้นทีละน้อยบนใบหน้าของซี่ซี่เพราะเขาคิดไว้แล้วว่าพลังวิญญาณของทาง WU ลิงมีเพียง 11 เท่านั้น แม้ว่าหญ้าสีน้ำเงินสีเงินจะแปลกแต่ช่องว่างขนาดใหญ่ในพลังวิญญาณทำให้เขามองเห็นรุ่งอรุณแห่งชัยชนะตราบใดที่หญ้าสีน้ำเงินสีเงินของเขาหมดลงเขาจะสามารถใช้อะไรต้านทานเขาได้การแข่งขันระหว่างทั้งสองครั้งนี้ใช้เวลานานกว่าการแข่งขันครั้งก่อนทั้งหมด WU จางคองไม่รีบร้อน ในที่สุดพลังวิญญาณของทางหอวู่หลินก็ใกล้จะหมดลงแล้วและเขาต้องนำหญ้าสีฟ้าสีเงินของเขากลับคืนมา ทันทีที่เขาถอนมันซี่ซี่เกือบจะหลบและมาที่ด้านข้างของเขาพร้อมกับกริชมังกรแสงในมือของเขาฟันไปทางด้านหลังของเขา ด้วยความเร็วของซี่ซี่ทาง WU ลิงจึงไม่มีโอกาสหลบเลี่ยงแต่ติงด้วยเสียงที่คมชัดประกายไฟก็บินไปทุกที่ซี่ซี่และทาง WU ลินผ่านไปและกริชมังกรแสงของเขาไม่โดนทาง WU ลิน ตาของทาง WU ลินหรี่ลงเล็กน้อยราวกับว่าเขาเข้าสู่สภาวะพิเศษคอนเทาซันรีไฟเมนต์ทางเส้นสตีลด้วยมือซ้ายของเขาอยู่ด้านหลังของเขาเพียงแค่ป้องกันการระเบิดของซี่ซี่ ซี่ซี่ไม่เชื่อในความชั่วร้ายและเดินไปอีกด้านหนึ่งแล้วฟันอีกครั้ง แดงค้อนหล่ออีกอันของทาง W ลิงบล็อกการโจมตีครั้งที่สองของเขาอย่างแม่นยำ เป็นไปได้อย่างไรความเร็วของเขาเร็วขนาดนี้เมื่อไหร่ตาของซี่ซี่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อเป็นไปได้ไหมว่าผู้ชายคนนี้แกล้งทำเป็นหมูกินเสือ และเขาแพ้หมูไปสองครั้งก่อนที่จะต่อสู้กับเขา ใช่ความเร็วระหว่างการเผชิญหน้าของทาง W ลิงกับซี่ซี่เขาได้คิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาสามารถใช้เพื่อต่อสู้กับความเร็วของซี่ซี่คู่ต่อสู้เป็น Soul Master ประเภทว่องไวและไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ควบคุมหรือ Soul Master ประเภทพลังเขาไม่สามารถแข่งขันกับคู่ต่อสู้ด้วยความเร็วได้ ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปคุณจะแพ้แน่นอนคุณไม่สามารถคาดหวังในระดับทองอายุสั้นนั้นได้ ขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้นก็มีแสงแอร์วบวาบเข้ามาในหัวของเขา ในแง่ของความเร็วเขาจะต้องไม่สามารถจับคู่ต่อสู้ได้แต่เขาก็มีที่ที่เร็วนั่นคือการตี หลังจาก3 ปีของการตีครึ่งรูปความคุ้นเคยกับค้อนตีเหล็กของเขาได้มาถึงระดับของร่างกายและค้อนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นความรู้สึกนี้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ถ้าเขาใช้ค้อนเงินแช่พันการกลั่นที่หนักหน่วงเขาก็ไม่ได้เหนือกว่าในด้านความเร็วแต่ด้วยน้ำหนักของค้อนเหล็กทังสเตนที่ผ่านการขัดเกลาอย่างละเอียดถี่ถ้วนเขาก็เพียงพอที่จะทำให้มันบินได้เช่นเดียวกับการประเมินครั้งก่อนในสมาคมช่างตีเหล็กเขาตื่นตระหนกเมื่อเขาเหวี่ยงค้อนเหล็กทังสเตนคู่หนึ่ง ปฏิบัติต่อเขาเหมือนชิ้นส่วนโลหะใช่ทาง W ลิงกำลังทำเช่นนี้ในสายตาของเขาซี่ซี่ไม่ใช่คนอีกต่อไปแต่เป็นชิ้นส่วนโลหะที่หล่อหลอมโดยเขาหัวใจของเขาค่อยๆเข้าสู่สภาวะหลอมละลายการเคลื่อนไหวที่เวียนหัวของซี่ซี่ดูเหมือนจะช้าลงและทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามวิถี ค้อนเหล็กทังสเตนพันอย่างละเอียดถี่ถ้วนก็เหวี่ยงออกไปภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ขัดขวางการโจมตีของซี่ซี่สองครั้งติดต่อกัน ก่อนที่ซี่ซี่จะโจมตีครั้งที่สามเขารู้สึกได้ถึงลมที่ชั่วร้ายพัดมาปะทะใบหน้าของเขาทาง W ลิงกระแทกมันลงอีกครั้งจากเสียงที่กระทบอากาศอย่างรุนแรงคุณสามารถได้ยินว่าค้อนนั้นหนักแค่ไหน ซี่ซี่รีบหลบแต่ทาง W ลิงได้คลี่ค้อนคู่ของเขาออกแล้วกระแทกเขาอย่างกับดอกจัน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 ชั่วขณะหนึ่งลมค้อนวูฮูได้นำฝุ่นมาสู่พื้นและซี่ซี่ก็พ่ายแพ้ กริดกวางหลงไม่กล้าจับหัวเขาเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ประเภทโจมตีที่ว่องไวแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะอาศัยพลังบริสุทธิ์จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาอาจไม่สามารถใช้ได้ในแง่ของพลังความแตกต่างนั้นยิ่งใหญ่มาก ด้วยแสงแฟลชซี่ซี่ก็ถอยกลับทันทีเปิดระยะห่างระหว่างเขากับทาง W ลิงถังหอวูหลิงไม่ไล่ตามอันที่จริงเขาตามไม่ทันเขาหยุดค้อนคู่โดยไม่รู้ตัวแต่เขายังคงจ้องมองซี่ซี่ด้วยสายตาที่หรี่ลง ไอ้เวรนี่ซี่ซี่สาปแช่งอยู่ภายในดวงตาของเขาเริ่มคมขึ้นเมื่อสูดหายใจเข้าลึกๆสีหน้าของซี่ซี่ก็เคร่งขรึมมือขวาของเขาที่ถือกริชมังกรแสงขยับไปด้านข้างเล็กน้อยและมือซ้ายของเขาก็ถูกยกขึ้นพร้อมกันออร่าทั้งตัวของเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและเขาก็แข็งแกร่งขึ้นในทันที นิ้วเท้าแตะพื้นเบาๆและเมื่อร่างนั้นลอยขึ้นไปอีกครั้งมันก็ทิ้งภาพติดตาจางๆไว้ในอากาศและความเร็วก็เร็วขึ้นอย่างน้อย 30% ทั้งหอวู่หลิงดึงค้อนทั้งสองข้างออกพร้อมกัน ซี่เซี่ยเรนอยู่ในอากาศกรีดมังกรเบาในมือขวาของเขาเคาะค้อนเหล็กทังสเตนพันปลอมของทาง WU ลิงเบาๆและเขาได้ใช้กำลังของเขาในการเปิดมันแล้วมือซ้ายของเขาก็โบกมือไปทาง WU ลิงทันที เดี๋ยวด้วยเสียงที่นุ่มนวลมีคราบเลือดบนหลังถังหอวู่หลิงอยู่แล้ว ความรู้สึกเสียวซ่าอย่างรุนแรงทำให้ทาง WU ลิงหลุดออกจากสภาพที่ไร้ตัวตนของเขาส่ายไปมาใต้ฝ่าเท้าของเขาและปวดแสบปวดร้อนที่หลังของเขาในเวลาเดียวกันกระแสความร้อนพุ่งออกมาจากกระดูกสันหลังในทันที ทั้งหอวู่หลิงไม่แปลกใจแต่ยินดีเกล็ดทองคำกำลังจะปรากฏขึ้น ปรากฏว่าเกล็ดสีทองปรากฏขึ้นหลังจากถูกโจมตีเท่านั้นอย่างไรก็ตามในขณะที่เขายืนอย่างมั่นคงความร้อนที่ไหลเวียนในร่างกายของเขาก็ค่อยๆหายไปอย่างเงียบๆแทนที่จะร้อนขึ้นเหมือนครั้งก่อนเกล็ดสีทองและพลังอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นโดยตรง หยุดวู่จางคงปรากฏตัวขึ้นตรงกลางพวกเขาและหยุดการแข่งขัน เซี่ยเซี่ยเฉิงซี่ซี่ถอนหายใจยาวแววตาภาคภูมิใจปรากฏออกมาในที่สุดเขาก็ชนะ ในที่สุดฉันก็ชนะสักทีน้ำตาจะไหลอย่างไรก็ตามเกล็ดสีทองแปลกๆของชายคนนั้นไม่ปรากฏขึ้นเป็นไปได้ไหมที่เขายังคงต้องการซ่อนอยู่ หรืออย่างที่เขาพูดเขาควบคุมเกล็ดทองคำไม่ได้ WU จางคองกล่าวกับซี่ซี่ว่าคุณมีหน้าที่รับผิดชอบในการชดเชยทาง WU ลินสำหรับชุดนักเรียน ฉันไม่ชนะเหรอไม่ควรมีรางวัลตอบแทนซี่ซี่รู้สึกว่าดวงตาของเขามืดทำไมทาง WU ลินถึงทำให้ฉันเสียเงิน ทำไมหอวู่จางคงมองไปรอบๆนักเรียนในชั้นเรียนและพูดอย่างเย็นชาการแข่งขันจบลงแล้วคุณรู้ไหมคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับฉัน ไม้ตายแกะสลักไม่ได้เทพเจ้าชายผู้เยือกเย็นและหยิ่งยโสถามตัวเองโดยตรงไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณถูกแบ่งออกเป็น5คลาสพวกคุณทุกคนล้วนเป็นขยะได้อย่างไรก็ตามแม้ว่าคุณจะเป็นเศษเหล็กผมก็จะหลอมคุณให้เป็นเหล็กคุณได้เห็นการทดสอบทั้งหมดแล้วในตอนนี้ถังหอวู่หลิงคืออะไรอย่างไรก็ตามเขาไปถึงรอบชิงชนะเลิศและเกือบจะชนะแล้ว ฉันชนะตกลงหัวใจของซี่ซี่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความโกรธราวกับว่าฉันแพ้ หอวู่จางกงไม่สนใจสิ่งที่เขาคิดและกล่าวต่อเขาไม่เพียงแต่อาศัยหญ้าสีเงินสีฟ้าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสามารถของร่างกายด้วยบางคนอาจกล่าวว่าความแข็งแกร่งของร่างกายมีประโยชน์ในขั้นตอนนี้และเมื่อใดพลังวิญญาณของทุกคนดีขึ้นพวกเขาจะมีวิญญาณมากขึ้นหลังจากทักษะนั้นไร้ประโยชน์แต่บอกเลยคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่ามีทักษะวิญญาณมากเกินไปถามตัวเองว่ามีกี่คนสามารถไปถึงระดับขององค์การมีแหวนวิญญาณที่สองได้มีกี่คนที่สามารถมีได้ทักษะจิตวิญญาณมากขึ้นและร่างกายของคุณเป็นของคุณแล้วร่างกายที่แข็งแรงสามารถทำอะไรได้บ้าง พลังวิญญาณไม่ใช่เกณฑ์เริ่มต้นสำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านเมชาอีกต่อไป เครื่องมือเก็บพลังวิญญาณอันทรงพลังช่วยให้คนธรรมดากลายเป็นปรมาจารย์ด้านกลไก อย่างไรก็ตามร่างกายที่แข็งแรงจะต้องเป็นรากฐานของปรมาจารย์เมชา ไม่มีสิ่งใดที่ดีร่างกายคุณจะไม่สามารถทนต่อแรงกระแทกและการต่อสู้ที่รุนแรงภายในกลไกได้ ดังนั้นในมุมมองของศิลปะการต่อสู้ของคุณเองที่อ่อนแอเกินไป เริ่มพรุ่งนี้ชั้นเรียนของเราจะทำการฝึกกายภาพพิเศษในตอนเช้าและตามทฤษฎี ความรู้รอบบ่ายวันนี้เท่านั้นสำหรับคลาสเช้าสำหรับการแข่งขันวันนี้ย้อนไปคิดดูคลาสทฤษฎีตอนบ่ายสอนสมาธิยุบ นี่เป็นเวลาที่นานที่สุดที่เทพชายเล้งเกากล่าวตั้งแต่เป็นอาจารย์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการบอกว่าตนเป็นขยะหรือจะประกาศว่าพวกเขาจะฝึกพิเศษเพื่อความสามารถพิเศษ ก็เป็นน้ำเสียงที่ยืนยันได้มากที่สุด ซี่ซี่ ทาง WU ลินคุณสองคนมากับฉัน หลังจากพูดคำสุดท้ายแล้ว WU จังคองก็หันหลังกลับและเดินไปที่อาคารสอน คุณจะให้รางวัลหรือไม่ ดวงตาของซี่ซี่เต็มไปด้วยความปิติยินดีก่อนที่เขาจะมาที่สถาบันเขาเคยได้ยินมาว่ามักจะมีรางวัลสำหรับการแข่งขันในสถาบันการศึกษาและรางวัลก็ไม่เลว เขาเป็นแชมป์คลาส 5 ครูอู่ทรงพลังมากรางวัลจะเป็นอย่างไร เขาคิดเกี่ยวกับมันอยู่แล้วหอวู่จางคงพาทั้งสองไปที่สำนักงานของเขา ห้องทำงานของเขาเล็กอย่างน่าสมเพชเพียง10 ตารางเมตรและไม่มีที่ว่างสำหรับสิ่งอื่นนอกจากโต๊ะ ตู้หนังสือและเก้าอี้ เมื่อกี้ฉันพูดว่าขยะแขยงมันรวมเธอสองคนด้วย ประโยคแรกของเทพผู้หญิงพยองทำให้อารมณ์ดีของซี่ซี่หายไป ไม่ควรมีรางวัลตอบแทน อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ WU จางคองมองไปที่ทาง WU ลิน คุณทำได้ดีในวันนี้แต่คุณยังใช้จุดแข็งของคุณไม่เต็มที่ Blue Silver Grass ของคุณควรได้รับการกลายพันธุ์และความดื้อรั้นของมันแตกต่างจากคนทั่วไป อย่างไรก็ตามจิตวิญญาณของคุณแข็งแกร่งเกินไป ยาวนานในกรณีนี้ตราบใดที่พลังวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามสูงกว่าคุณ คุณจะไม่มีโอกาสมากนักเกิดอะไรขึ้นกับค้อนคู่ของคุณ ทาง WU ลินกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ ฉันได้เรียนรู้การตีครึ่งรูปแล้ว คิ้วของ WU จางคองขยับเล็กน้อย การตีครึ่งรูป คุณเป็นปรมาจารย์วิญญาณคุณเรียนรู้การปลอมแปลงอะไรนกโง่บินเข้าไปในป่าแต่เนิ่นๆคุณเป็นนกที่โง่อยู่แล้วและคุณยังเสียเวลากับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ทั้งหอวู่หลินก้มศีรษะลงและพูดว่า แต่ทุกคนบอกว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันเป็นวิญญาณที่สูญเปล่า และจิตวิญญาณของฉันก็ไม่ดีเช่นกัน หอวู่จางคงขัดจังหวะเขาโดยตรง ดังนั้นคุณกำลังวางแผนที่จะเป็นช่างตีเหล็ก ช่างโง่เหลือเกิน จำไว้ว่าคุณเป็นนักเรียนของฉันและก่อนที่ฉันจะตัดสินว่าคุณเป็นคนไร้ค่า คุณต้องทำงานหนักเพื่อจิตวิญญาณของฉัน พัฒนาไปในทิศทางของคุณครู มุมปากของซี่ซี่กระตุกคุณเพิ่งพูดว่าเราเป็นขยะเหรอ ในตอนนี้เขาเห็นใจทาง WU ลิงเล็กน้อยแล้วแน่นอนว่านี่เป็นเพราะเขาเพิ่งชนะเช่นกัน โอ้ทั้งหอวู่หลิงเห็นด้วยแต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ยอมแพ้การตีขึ้นรูปความรู้สึกของความสำเร็จที่เขาได้รับจากการตีขึ้นรูปทำให้เขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ในศิลปะการต่อสู้สิ่งที่เขาได้รับคือความหงุดหงิด หอวู่จางคงหันไปมองซี่ซี่หัวเราะอะไรคุณคิดว่าเก่งกว่าเขาไหมเป็นการสนุกที่จะซ่อนวิญญาณฝาแฝดที่ระดับพลังวิญญาณที่18จะต้องพึ่งพาข้อดีโดยกำเนิดของพูดแฝดโดยกำเนิดเต็มไปด้วยพลังวิญญาณคุณภูมิใจในสิ่งนี้หรือไม่ ซี่ซี่เงยหน้าขึ้นและมองไปที่ WU จังคองด้วยความประหลาดใจเขารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร หอวู่จังกงกล่าวอย่างเย็นชาว่าเจ้ายังห่างไกลนักไม่ใช่ว่าการสูญเปล่าของวิญญาณคู่นั้นไม่ได้ขาดหายไปในฐานะปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ประเภทโจมตีที่ว่องไวเขาถูกบังคับโดยปรมาจารย์วิญญาณย่าสีเงินสีน้ำเงินให้ใช้วิญญาณคู่วิญญาณเป็นเกียรติมากไหม ฉันเซี่ยเซี่ยหน้าแดงและพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง อาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้คู่คืออะไรทั้งหอวู่หลิงถามด้วยความสงสัยหอวู่จางกงขมวดคิ้วอาจารย์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของคุณกินข้าวแห้งหรือไม่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำเกี่ยวกับวิญญาณแฝดหรือวิญญาณแฝดหมายถึงการมีวิญญาณสองดวงประโยชน์ขององค์การมีวิญญาณสองดวงนั้นชัดเจนโดยทั่วไปแล้ววิญญาณแฝดมีวิญญาณสองดวงทั้งสองเป็นเต็มไปด้วยพลังวิญญาณโดยกำเนิดการฝึกฝนนั้นง่ายกว่ามากและวิญญาณทั้งสองสามารถติดเข้ากับแหวนวิญญาณได้อย่างไรก็ตามหลังจากเข้าสู่ยุคของวิญญาณแล้วเนื่องจากข้อจำกัดของพลังวิญญาณข้อดีของวิญญาณคู่นั้นไม่ค่อยดีนักไม่หนึ่งพลังทางจิตวิญญาณสามารถต้านทานวิญญาณที่สนับสนุนวงแหวนวิญญาณ18ดวงเว้นแต่เขาจะมีจิตวิญญาณการต่อสู้แอตทริบิวตจิตวิญญาณเช่นเดียวกับรุ่นแรกของปรมาจารย์หอคอย ทาง WU ลิงมองไปที่ซี่ซี่พวกเขาทั้งหมดเป็นมนุษย์เหตุใดจึงไม่ยุติธรรม ฉันเป็นวิญญาณที่สูญเปล่าแต่คนอื่นเป็นวิญญาณแฝดช่องว่างนี้ใหญ่เกินไป หอวู่จางคงถามทางหอวู่หลินว่าคุณคิดว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาดีหรือไม่ ทาง WU ลิงมองมาที่เขาไม่จำเป็นต้องพูดหอวู่จางคงขมวดคิ้วไม่จำเป็นต้องดีไปกว่าของคุณจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเป็นกริดดังนั้นควรเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สองแต่มันก็มองไม่เห็นระยะการโจมตีของกริดสั้นและในสงครามเมชาสมัยใหม่มันสามารถคุณกำลังทำอะไรปรมาจารย์วิญญาณสงครามประเภทปราดเปรียวจะถูกจำกัดมากที่สุดหลังจากเป็นปรมาจารย์ด้านกลไกจิตวิญญาณของปรมาจารย์วิญญาณสงครามประเภทควบคุมนั้นมีประโยชน์มากที่สุดในสงครามเมชา ซี่ซี่จ้องที่ WU จังคองด้วยตาเบิกกว้าง เป็นไปได้ไหมที่ทาง WU ลิงเป็นลูกชายของเขาเอง ให้ความมั่นใจเขาด้วยการดูถูกฉันทำไม มันไม่ยุติธรรม หอวู่จางกงไม่แม้แต่จะมองเขา ตกลงไปทำธุรกิจกันเถอะ จิตวิญญาณของซี่ซี่ถูกยกขึ้นและเขากำลังจะให้รางวัลหรือไม่ ทุกปีการศึกษาใหม่วิทยาลัยจะมีการแข่งขันทั้งในแผนกระดับกลางและระดับสูง แผนกระดับกลางของเรามี 6 เกรดและทุกคนจะเข้าร่วมการแข่งขันการแข่งขันนี้เรียกว่าการแข่งขันเพื่อเลื่อนตำแหน่ง การแข่งขันเลื่อนขั้น ดวงตาของถังหอวู่หลิงเผยความสงสัย หอวู่ชางกงกล่าวว่าการแข่งขันเลื่อนตำแหน่งเริ่มต้นจากชั้นเรียนที่อ่อนแอที่สุด เลือกนักเรียนเพื่อเข้าร่วมในการท้าทาย ชั้นที่ 5 ท้าทายชั้นที่ 4 และอื่นๆ ความท้าทายนั้นชนะและการแลกเปลี่ยนคำนำหน้าชั้นเรียน นั่นคือถ้าเราเอาชนะชั้นที่ 4 แล้วเราก็ไม่ใช่ชั้นที่ 5 ของชั้นที่ 1 อีกต่อไปแต่เป็นชั้นที่ 4 ของชั้นที่ 1 ชั้นที่ต่ำกว่ายืนยันจำนวนการท้าทาย และหลังจากชนะแล้วก็สามารถไปต่อได้ ท้าทายจนแพ้เกมตั้งแต่ป 0.1 ยันป 0.6 เกรดสูงสุดจะได้ฉายาชั้นป 0.1 ถ้ายังท้าให้คนชั้นสูงชนะทุกครั้งที่ชนะ เกมแรกของความท้าทายกระโดดคุณจะได้รับรางวัล ซี่ซี่กล่าวว่านั่นหมายความว่าชั้นเรียนของเราเป็นกลุ่มแรกที่ท้าทาย ทั้ง 6 ชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 5 ชั้นและชั้นที่ 5 ชั้นสุดท้ายนั่นคือในแผนกระดับกลางทั้งหมดชั้นเรียนของพวกเขาอยู่ที่ด้านล่าง ใช่หอวู่จางคงพยักหน้าสำหรับชั้นเรียนนี่คือการต่อสู้แห่งเกียรติยศในขณะเดียวกันหากคุณสามารถท้าทายระดับได้รางวัลจะมากมายมหาศาล ซี่ซี่กล่าวอย่างภาคภูมิใจไม่มีปัญหาครูหอวู่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันฉันจะขึ้นไปแบบตัวต่อตัวและบางทีฉันอาจจะท้าทายโดยตรงไปยังชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หอวู่จางกงพูดอย่างเย็นชาจำนวนผู้เข้าร่วมขั้นต่ำคือ2 คนนอกจากนี้คุณคิดว่าวิญญาณแฝดจะไร้เทียมทานจริงๆไหมคุณรู้หรือไม่ว่าใครสามารถได้รับเลือกให้เป็น First Class ในโลกนี้ตลอดไปอัจฉริยะไม่มีขาดแคลนแม้ว่าจะมีหลายคนที่พินาศอย่างไรก็ตามในแผนกระดับกลางพรสวรรค์ของคุณถือได้ว่าเป็นสื่อกลางเท่านั้น ซี่ซี่ไม่ได้สนใจมากกับสิ่งที่พูดในภายหลังดังนั้นเขาจึงให้ความสนใจกับประโยคแรกของ WU จังคองเขาหันไปมองทาง WU ลิงด้วยความตกใจอาจารย์คุณตั้งใจจะให้ผมแข่งขันกับเขาเหรอ หอวู่จังกงเอนหลังพิงเก้าอี้และแสดงกิริยาอย่างไม่เห็นแก่ตัวในทันใดคุณมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ ฉันซี่ซี่อยากจะพูดฉันไม่ได้อยู่กับเขาแต่หลังจากคิดวนเวียนอยู่ในหัวฉันก็นึกถึงนักเรียนที่มีความสามารถแย่ๆในการแข่งขันระดับชั้นในตอนนี้และฉันก็บอกไม่ได้จริงๆไม่ว่าในกรณีใดผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าเขาเอาชนะเขาได้2 ครั้งและยิ่งกว่านั้นพลังระดับทองลึกลับนั้นยังมีอยู่ หอวู่จางกงกล่าวว่าการแข่งขันจะจัดขึ้นใน1 เดือน ดังนั้นตั้งแต่พรุ่งนี้นอกจากชั้นเรียนแล้วฉันจะมีการฝึกอบรมพิเศษสำหรับคุณสองคนทุกคืน งานที่ฉันตั้งให้คุณนั้นง่ายมาก ชื่อของชั้นเรียนกลายเป็นชั้นประถมศึกษาปีแรก ทั้งหอวู่หลิงถามจิตใต้สำนึกว่าถ้าเราทำไม่ได้ล่ะ ฮ่าฮ่าหอวู่จางคงหัวเราะเขาหล่อมากรอยยิ้มนี้ทำให้ทาง WU ลิงและซี่ซี่ตกตะลึงในทันทีอย่างไรก็ตามขณะที่อยู่ในความงุนงงทั้งสองก็รู้สึกว่ามีอากาศเย็นขึ้นมาจากสันหางในทันใดและความหนาวเย็นก็กัดกิน เมื่อเดินออกจากห้องทำงานของ WU จางคองคิ้วของทาง WU ลิงก็ค่อยๆยืดออกและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาแม้ว่าจะเป็นเพราะนักเรียนคนอื่นไม่แข็งแรงพอแต่อย่างน้อยเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของชั้นเรียนในการแข่งขัน นี่คือสง่าราศีของ Soul Master คุณได้ก้าวเข้าสู่โลกของ Soul Master แล้วหรือยัง นอกจากอาจารย์มังเทียนแล้วอาจารย์ WU ยังกล่าวว่าเขามีความหวัง เฮ้ ซี่ซี่เรียกเขาอย่างเย็นชา ทาง WU ลิงหันไปมองเขา คุณกำลังทำอะไรฉันจะสู้กับเธออีกครั้งฉันจะไม่กินอาหารมื้อแรกของคุณโดยเปล่าประโยชน์ ซี่ซี่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งผู้ชายคนนี้ไม่รักเงินเหรอ จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนี้ฉันอยากจะบอกคุณว่าอย่ารั้งฉันไว้สำหรับการแข่งขันใน1 เดือน ซี่ซี่กล่าวอย่างภาคภูมิใจ ทาง WU ลิงถอนหายใจ หน้าคุณยังเจ็บอยู่หรือ